ทุกคนวันนี้นะคะจะบอกว่าน้องเดินทางไปทำตัว test นะคะกำลังจะทำไปทำตัว test อยู่เดี๋ยวเขมไปดูนะนี่นะ อันนี้เป็นหน้าปกนะคะเวอร์ชันนี้คือเราไม่เคยมีหนังสือเล่มสีแดงมาก่อนใช่ไหมแล้วเขมก็ทำอะคือด้วยความที่แบบว่ามันเป็น level up มันคือความใหม่มันคือความสดมันคือความแบบว่าทำให้ทุกคนกระโดดก้าวกระโดดใช้ภาษาเกาหลีกระโดดขึ้นมานะคะ เก่งขึ้นนะคะ ใช้ภาษาธรรมชาติมากขึ้น ดังนั้นน้องจึงมีความแบบว่าเออแบบใส่แว่นอย่างงี้มองเห็นปะเออใส่แว่นมีความแบบว่า level up ขึ้นมาอย่างงี้ทีนี้เขียนให้ดูเนื้อหานะ เนื้อหาน้องจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน สมมติว่าในหนึ่งบทจะเป็นอย่างนี้ค่ะเออในหนึ่งบทจะมีอย่างนี้ หัวข้อในภาษาเกาหลีเนี่ยใช้อะไรนะคะ แล้วก็มีมีคำศัพท์มาให้ตรงนี้ตรงกลางคำศัพท์อะเขียนจะใส่มาให้ทั้งภาษาไทย แล้วก็เออภาษาเกาหลีทีนี้ เวลาที่บางไวยากรณ์อะเราจะใช้คำศัพท์ที่เป็นคำกริยา บางไวยากรณ์เป็นคำศัพท์คำนาม อยู่ที่ว่าเข็มจะสร้างตัวอย่างประโยคให้ทุกคนยังไง แล้วทุกคนจะได้เห็นวิธีการใช้งานด้วยนี่ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการใช้งานเห็นไหมเข็มใส่มาให้ แล้วก็อันนี้คือเข็มเล่าให้ฟังด้วยนะว่า ตัวไหนอยู่ตรงไหนชี้ยังไงคำศัพท์คืออะไรไวยากรณ์เอ่อตัวสูตรเนี่ยใช้ยังไงนะคะ เข็มเล่าให้ฟังหมดอยู่กับเข็มทุกประโยคเลย เห็นวิธีการใช้งานอะอย่างนี้สมมติเราบอกเนี่ยกำลังจะทำพอดีเลยอะค่ะกำลังจะทำสิ่งนี้พอดีเลยไอ้สูตรที่บอกว่ากำลังจะทำสิ่งนั้นกำลังจะทำสิ่งนี้พอดีเนี่ยเข็มก็ใส่มาให้นะดูนี่นะมีวิธีการใช้งานตรงนี้มาให้ด้วย อันนี้เป็นการบอกคร่าวๆแต่เวลาเล่าในคลิปเนี่ยเข็มจะเล่าให้ฟังอีกทีว่าทุกคนอันไหนใช้แบบไหนนะ ตัดแบบนี้นะ ใช้แบบนี้นะ ใครที่ผันไม่เป็นไม่ต้องกลัวเข็มอะใส่คลิปใส่คลิป trick การผันมาให้ตอนแรกเข็มทำใช่ไหมแล้วเข็มแบบว่าแล้วถ้านักเรียนเริ่มเรียนแล้วยังผันไม่ได้ละวะอะไรเงี้ยก็เลยไปดูมาว่าเนื้อหามันมีอะไรบ้าง แล้วก็ดึงเฉพาะส่วนที่เป็นการผันเออเดี๋ยวเข็มมาให้ดู อันนี้จะเป็นวิธีการผันอย่างเช่น ชี้คำนามมีอึนนึนมีอีกาใช่ไหมนี่ตรงนี้ข้างล่างมี R O Y ที่เจอบ่อยนะในสูตรที่ต้องใช้คนเกาหลีเขาจะใช้ไวยากรณ์หรือรูปแบบการใช้ประโยคเนี่ยหลากหลายก็จริงแต่เวลาผันวิธีผันนะมันจะมีอยู่ไม่กี่อย่างเลยเข็มใส่มาให้แล้วนี่นะอันนี้เข็มได้ทำคลิปต่างหากนะคะสำหรับการผันที่จะใช้กับสูตรเล่มนี้โดยเฉพาะมาให้เพิ่มเติมเป็นแบบว่าทวนให้ซ้ำสำหรับคนเรียนมาแล้ว หรือว่าเป็นการบอกคร่าวๆสำหรับคนที่ยังไม่เคยเริ่มเรียนแต่ถ้าจะให้ดีนะก็เข็มก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะผันไวยากรณ์ให้เป็นก่อนเมื่อผันไวยากรณ์เป็นแล้วเก่งแล้วอย่างเงี้ยก็จะใช้เล่มนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เป็นปกหลังนะคะ ปกหลัง ปกหน้าและปกหลังอ่าอันนี้ปกหน้าอันนี้ปกหลัง เนื้อหาด้านในเนี่ยเข็มตั้งใจจัดทำขึ้นมาเป็นเล่ม เอ ห้า เป็นเนื้อหาขาวดำทีนี้เวลาที่ทุกคนเขียนนะจะได้เขียนง่ายๆ mark สีง่ายๆ แล้วก็ตอนนี้น้องส่ง test อยู่คิดว่าพรุ่งนี้เล่ม test น่าจะมาให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ดังนั้นใครรอน้องอยู่อยากเห็นตัว test อยากเห็นตัวจริงอะไรเงี้ยช่วงนี้ดู mock up อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวจะพรุ่งนี้เล่ม test จะมา แล้วก็เดี๋ยวเล่ม test มาปุ๊บเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะคะ ตอนนี้แบบเพื่อนๆถามหากันเยอะมากเลยเดี๋ยวน้องมาปุ๊บแล้วเดี๋ยวเข็มถ่ายรูปให้ดูเลยนะคะโอเค เจอกันนะทุกคนอ๋ออย่าลืมนะ น้องเล่มนี้สูตรพูดเกาหลีจะเป็นแบบ pre-order เท่านั้นย้ำอีกครั้งนะ สั่งพร้อมกันตอนนี้อย่าเพิ่งจองนะ จองพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม สิงหาคมนี้เข็มรอถึง ยี่สิบสาม เที่ยงคืนนะคะ ดังนั้นน้องคนนี้เป็นเฉพาะ pre-order เท่านั้นไม่ได้มีวางจำหน่ายตลอดใครมาทันรอบนี้ได้น้องไปในรอบ pre-order รอบแรกก่อนเลยค่ะโอเคทุกคนเจอกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเล่มจริงมาให้ดูค่ะไปแล้ว안녕.